มาค่ะ จะพาพี่ๆ มาปลูกถั่วนะคะ โอ้ย หนาวค่ะพี่น้องค่ะ อีฉันคือมาหนาวแท้ค่ะ มื้อนี้ลมโบกๆ ค่ะ ลมโบกๆ หนาวค่ะ หนาว ทั้งแดดทั้งหนาว กัดแข้วมาปลูกบักถั่วค่ะ เดี๋ยวบ่ทันกินนะคะพี่น้องค่ะ นี่คือในบักถั่วของยายแก้วนะคะเนาะ ในบักถั่วสีม่วง ในบักถั่วสีบ่ม่วง ในบักถั่วลูกแปะๆ อันนี้ในผักชีป้อมค่ะ ผักชีป้อมบ่ทันได้ฮอด บ่ทันได้ฮอดลงฮอดดิน แต่ว่ามื้อนี้มาปลูกบักถั่วกัน อันแรกต้องเฮ็ดฮูมันกันนะคะเนาะ เราจะปลูกแค่หลุมละ 3 เม็ดนะคะ นี่ ดูนะคะ หนึ่ง สอง เอ้ย มันหนาว เอ้ย นี่นะคะ อย่ามาหาเขาสินตรงเขาเด้อ เผิ้งค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ ขั้นแรก ยายแก้วก็สิเอา มีฮอดในบักอันนี้เด้พี่น้อง ในบักแคนตาลูป แคนตาลูปก็สิปลูกคือกันละวะ นะคะ ยายแก้วก็จะเอาลงหลุมนะคะนี่ อย่างละเม็ดก็พอค่ะ อันนี้รับประกัน รับประกัน 100% ค่ะพี่น้อง ขึ้นสุดใน นี่นะคะ เอ้ย เป็นลูก เป็นลูก เป็นหน่วยเด้ออีหล่าเด้อ เป็นลูกเป็นหน่วยนี่ เป็นลูกเป็นหน่วยนี่ ในบักถั่วนะคะ ในบักถั่ว หยอดลงไป หยอดลงไป อย่าให้เกิน ขึ้นดีพี่น้อง ขึ้นดีเป็นตาหน่าย ยายแก้วสิเฮ็ด หนึ่ง สอง กันมันตาย ใส่หลุมละสามต้น ใส่หลุมละ 3 เม็ดพี่น้อง ใส่หลุมละ 3 เม็ด ขึ้นทุกเม็ดค่ะ นี่นะคะ นี่ ยายแก้วบ่ได้ใส่ถุงมือดอก ยายแก้วก็ได้สี่หลุมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่หลุมที่ห้า หลุมที่ห้า นี่หลุมที่ห้านะคะ นี่ในบักถั่ว ในบักถั่ว สอง ถ้ามันห้องสองสามมื้อก็แตกพะเยาะพะแยะแล้วพี่น้อง ได้จักหลุมแล้ว เฮ้ย กินบ่เบิด นี่นะคะ นี่ก็พอ นี่ก็คัน นี่ในมัน เมล็ดมันงามๆ เด้พี่น้อง สี อ่ะ หยอดลง เป็นหน่วยเป็นลูก ทีนี้ก็เหลือเป็นถั่ว ถั่วนี่นะคะพี่น้องเนาะ ถั่วนี่ ถั่วนี่อีก อย่างละหลุม อย่างละสองหลุมเนาะพี่น้องเนาะ อย่างละสองหลุม อ้าย หนาวเด้พี่น้อง ปลูกบักถั่ว ปลูกไปทั่วก็เก็บกิน นี่เฮ็ดฮูมันแล้วๆ นะพี่น้องเนาะ นี่ก็เอาไปจักหกใน จักหกใน มือยายแก้วหนาวยายแก้วเลยมือเงียบ นี่ มันหนาวเด้พี่น้อง มือยายแก้วเงียบ นี่ ฟ้าวปลูก ฟ้าวเข้าบ้าน แล้ว โอ้ย ดินมันหล่มพี่น้อง ว่าไง เป็นไง ขุดดีหลาย ดินเลยพาหล่ม เคซี่ Was machst du? หมาอีเคซี่อะพี่น้อง มันชื่อว่าอีเคซี่ อีหมาผีบ้า อีหมาผีบ้า เอิ้นมันอีหมาผีบ้า เอ้า เคซี่ เคซี่ อีเคซี่ เห็นบ่ มันจำชื่อของได้เด้พี่น้อง มันชื่อว่าอีเคซี่เนี่ย บ่แม่นแนวกิน บ่แม่นแนวกิน บักถั่ว บ่แม่นแนวกิน มันก็สิคิดว่าแต่แนวกินมัน โอ้ย ปลูกแล้วแล้วล่ะพี่น้อง ฮัลโหล แล้วแล้วเด้อ ยายแก้วก็สิเอาน้ำมาหด โอเคนะพี่น้องเนาะ